สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับเฮาเลาะเล่นกินคือเก่าครับผม มาตรฐานอยู่บ่เจ้า
มาตรฐาน แก้มือ แก้มือ
โอ้ นี่ครับเป็นบั้งไฟขนาดท่อนิ้วหนึ่ง ความยาว 20 เซนนะครับพี่น้อง โจทย์ก็คือขึ้นสูงขึ้นเที่ยงนะครับ รอบแรกเฮ็ดไปก็เรียบร้อยดีนะครับ มาบักจ่อนนะครับ แฮงหลายนะครับ หลังจากนั้นก็พี่เทพก็ได้ไปแก้มือเนาะพี่เทพเนาะ
ครับ
ไปอัดมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาท่อเหลืองมานี่พี่น้อง แต่ว่ากะ เดี๋ยวเราจะแทงสองเหล็กเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ หาก่อนว่ามันจะได้บ่นะครับ ตัวนี้จะแทงเหล็ก 12 มิลกับ 10 มิลนะครับพี่น้อง เหล็ก 12 มิลนี่จะแทงขึ้นไปฮอด 10 เซนนะครับ อีก 10 มิลก็แทงขึ้นไปฮอดอีก 7 เซนนะครับ จ่งหัว 3 เซนครับผม นี่ครับ หางเมตร 30 พี่เทพจะได้สร้างหางไว้อยู่บ่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม นี่ครับ เข้าหางแล้วป่วยรวย ไปชมว่ามันจะบินยังไงครับผม โจทย์เพิ่นก็คือขึ้นสูงขึ้นเที่ยง บ่เอาเวลานะครับ เพราะว่าจุดกลางคืนจุดออกพรรษานะครับ ชุดนี้เอาไปประกวดกันนะครับ นี่เป็นยังไงหนอ <laughs> บั้งที่ 3 เหรอครับนี่ ทดสอบ สูตรนี้บ่เคยเห็นเนาะพี่เนาะ
แม่น
มือพอมือตะไลครับผม เป็นมือถ่านสามมันแห้งนะครับ
คือขี้เกียจดิบเลย
มันบ่คือขี้เกียจดิบครับ เพราะว่าจูดกลางคืนมันต้องมีแสงครับพี่น้อง ก็สิเน้นแสงให้เพิ่นงามแน่นะครับ เพราะว่ากะที่จริงเฮ็ดขึ้นใหม่ก็ได้เนาะพี่มือเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาพออยากให้มันงามแน่นะครับ ก็เลยได้จัดไปแบบจั่งซี้นะครับ
บางคนเอาว่าแสงสีเสียงเหรอวะ
ว้าว สูตรบ่ล้างครับผม มือถ่านสามบั้งนี่ มือตะไลเฮานี่ล่ะ มือสูตรตะไลนะครับ จัดมาดเข้าไปหนักๆ เนี่ย เพื่อสิ หอยเทพหนองหอยจงโชคดีโชคหมาน ฉามฉอง ควันหอมๆ พี่น้อง ควันหอมๆ รอลุ้นรอชมกัน ขึ้นเที่ยงขนาดครับผม แต่ว่าหันหมุน บ่ได้ครับ บ่ได้ ยอม
เสียงพอดีอยู่เสียงครับ
ยอม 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 ยอมยอมยอม
ถามว่าใส่น้ำขาดก็เอาสิแหละ ไปมันมาขาด
ว่าอยากเฮ็ดร่องเมืองวันสิได้ครับ
แม่น สรุปแล้วคือ ปาดน้ำอย่างเดียวครับ ปาดน้ำจักหน้อย บ่ต้องปาดหลาย
จะคู่
ปาดน้ำจักคู่หนึ่ง
เบิดมันมีความจะเว้าเลย
มีความสิบอกสามบั้งละ
เอาครับผม จากการทดลองก็เห็นว่า ถ้าบ่เอาน้ำซอยก็คือรุนแรงนะครับ เพราะว่าเลาะเล่นกินกับคุยกับพี่เทพว่าบ่อยากใส่น้ำนะครับ เพราะว่าบ่อยากให้แสงมันเสียปานใดนะครับ เพราะว่าโจ้กลางคืนอยากให้งามนะครับ เอาเดี๋ยวก็ทดสอบอีกครับพี่น้อง บ่ผ่านบ่เอาให้ ต้องผ่านจังเอาให้นะครับ เอานะครับ บรรยากาศกับพี่น้องบั้งไฟดอกนะ ตัวนี้เป็นบั้งไฟดอกนะครับ หลังจากบั้งไฟหางเรียบร้อยนะครับ จะมาชมตะไลระเบิดหัวนะครับ บาดนี้ ลองฮูนะครับ ตัวนี้ 4 มิล ตัวนั้น 3.5 นะครับ โดยเทพน้องหอย ผิดหวังมาเบิดมื้อแล้วนี่ ไฟหางก็บ่คือ เบิดมื้อลังหนึ่งพุ่นละคือจังสิได้ <laughs> นี่ครับ การเฮ็ดบั้งไฟพี่น้องต้องทดลองทดสอบนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับผม บ่แม่นเฮ็ดมันสิได้โลดเด้เนาะพี่เทพ หลังจากบั้งไฟหางผิดพลาดอย่างรุนแรงนะครับ พี่น้องก็ถือว่ายังแฮงนะครับ มันเป็นมือตะไลนะครับ บ่แม่นมือบั้งไฟหางนะครับ ว่าอยากให้ FC ได้แบบงามๆดีๆนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้นะครับ ใจเย็น ตัวนี้ฮูจักมิลพี่เทพ เบิ่งฮูก่อน ตัวนี้ฮู 4 มิลครับผม เป็นตะไลระเบิดเทิงฟ้านะครับ ท่อ ปล่อยบั้งไฟนะ ย่านมันหมุนบ่ได้ เขาบ่สะบัดในคอ สุดยอดนะครับ เสียง เป็นไงครับ คือบ่อยากหมุนบั้งไฟครับ ขี้คร้านบ่ครับ
บ่แล้ว
ขี้คร้านก็เอาใส่ในมือหมุนเอาครับ
เขา
ไอ้น้อยยังขึ้นบ่ดังกูจะปาก่อน
เขาก็ลีลาลงครับ
โอ้ย ลีลากับแมวอ่ะ ตัวนี้ 3.5 ครับพี่น้อง
กูจะปาได้
เอา ใครอยู่บ่เขาเมียนบ่ อุ้ย ถอยนะครับ ถอยนะครับ ฮูหน่อยตัวนี้ จวดจ้าดจวดจ้าดฟาดบึ้ม ดันลาดันดันลาดัน จำเป็นจำ โอ้จำดีกว่ากันหน่อยโหนี่ 3.5 ครับผม ไม่ย่างแบะเป็นแซง
โอ้ยมันเครื่องบินมันหลง
แต่แบงบินเลยครับปุ่น เบาดีเบาดี
หน่อยหน่อยหมุนอยู่อ่ะ หมุนแล้วมันปีลงเลย โอ้กลางปีกลงขึ้นนกนี่บ้า เว้ย มันเป็นนกว่ะ
โอ้เขาตาเขาตาเขาตา
เออกลางปีกเลยได้ยินนี่ได้หรอ
ปีเลย
แม่นกลางปีกแน่นี่เลย
เอาไปจูไปจูท่อนิ้วนะ ตัวนี้จะเป็นร่อง
อย่าเอามันเข้าใกล้ไรพี่เทพยืนพี่มันจิกตามกูจะปากก่อน
เมื่อคอยจูดบ้างนี่บ้าง เอามาเข้าไปเจ้ามันเป็น ตัวนี้จะหูขัวนะครับมาจับสายนี่มองโกงตอนะครับก็จะพลิกลงอย่างสิ มันดันปุ๊บเฮาก็สะบัดโหลดครับนี่บ่ต้องไปโยนมันครับสะบัดออกโหลด ครับเป็นทางขวากันจังซี่ครับผม พลิกลงก็ไปเลยครับ จูดบ่เขาว่ามาอัด เห็นอยู่บ่
เห็น
เบิ่งกล้องในตี้
เห็น
โอ้ยคือข่อยบ่เกี่ยวเด้อเถอะเด้บาน
เป็นเงี้ยมันค่อยใหญ่เวลา ผมเกี่ยวเด้อแล้วเนี่ย
วิดวิดวิด ได้ป่ะครับ
บอดี้
โอ้เบาดีล่ะพุ่น จักบ่เห็นดอกตากล้องนี่
บ่เห็นดอก
เบาแล้วเนาะหันปั้นดอกหัน
โอ้ยพอดีแล้วนี่
ฮะ
พอดี
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ
บ่เกี่ยวเด้อ เฮ้ยแล้วเราก็ซ่อง
แนมดูซองดูซองดูไอ้ ไป บ่เกี่ยวเด้อ ดูดันครับผม ตัวนี้ก็เป็นตะไลขนาด6 หุนนะครับร่องหู้ 3.5 กับ 4 นะครับ แล้วก็เป็นตะไลท่อนิ้วนะครับหู้ 6.5 นะครับ ที่เราเล่นกินมันเป็นมือคนละชุดครับก็เลยต้องมาจุดลองเบิ่งนะครับเอา ดูดันเดินดีรุนแรงนะครับพี่น้อง ถือว่าใช้ชมบรรยากาศนะครับหลากหลายแห่งมื้อนี้ นี่ครับเป็นตะไลไม้ไผ่ขนาด40 เซนนี่นะครับพี่น้อง500 บาทนะครับนี่ มาใครสนใจนะครับจัดให้รวดนี่40 เซนใหญ่ๆนะครับนี่กงเหลืองอุ้ยหุ้ยครับโว้ยงามหลายบาท จอครับดึง <laughs> อันนี้ตีหูแล้วมันขั้นไหมครับพี่น้องครับ ต่อไปก็จะเป็นสร้างกะทินะครับเดินงานพอ 1.2 นิ้วนะครับ
ของเจลี่เพิ่น
ของเจลี่วะ
ของเจลี่
ความมั่นใจร้ายไปไหนครับผม
100%ครับบัง
โอ้ อิหยัง100%
เปอร์เซ็นต์ครับร้อย ร้อยเปอร์
ร้อยเปอร์ร้อยเปอร์จะเล่วะ เอานะครับหลังจากบั้งไฟหางท่อ1 นิ้วของเทพแล้วนะครับก็เป็นตะไลหกหุนนิ้วหนึ่งแล้วก็มาเจอท่อนิ้วสองของเจเล่ครับผมนี่ จะเป็นท่อขนาด 1.2 นิ้วนะครับ จอหูเลิกอยู่บ่หูตื่นนี่ หาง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 โอ้ยลูกพี่กับลูกน้องก็ได้ จะมันบ่ลืนกันเด้กันเฮ็ดหัน ได้แล้วตัว หางกันนะจะมาหน่อยแท้
โอ้ยเนี่ยสั่นเพิ่นเฮ็ดจนเพิ่นย่านแต่มันบ่เบานี่เฮ็ดจังได๋อยู่
โอ้สุดยอดของการเดินทาง ปะท้ายจะเล่มาเฮ็ดดีเลย เปิดหัวเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ยาฮู เอ้ยขวนมา เฮ็ดลีล่าร้อยจูดโลดครับ งื้องะกันเฮ็ดหยัง โกยโกยเก้เก้ท่านกินท่านอยากบอกเนี่ย
นี่
แต่ละคนบาป
โอ้ย่านตายพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากเขาจุดบั้งไฟหางตะไลเรียบร้อยนะครับเขาไปเอาใหม่นะครับ หลังจากขี้เกียจเบิดนะครับมือเบิดแล้วครับผม นี่ครับจัดเต็มเลยพี่น้องบาน เดี๋ยวจะได้สั่งปุ๋ยมาอีกนะครับจักสอบนะครับ พี่เทพก็กำลังลงใหม่นะครับ เต็มเครื่องมือนี่เทิงจูดเทิงเอาทานเอานี่นะครับ นี่ครับเขาจะเผา นะครับเป็นบรรยากาศของทีมงานเลาะเล่นกินนะครับในการเฮ็ดแต่ละขั้นตอนนะครับพี่น้องโอ้ยบ่ง่ายเด้ครับ ตัวนี้เป็นไม้ยางพารานะครับบ่ต้องซื้อบ่ต้องหานะครับไปขอเอาน้ำสวนเพิ่นนะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะลองเทียนไม้ยูคาลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศอีสานบ้านเฮาฤดูกาลออกพรรษาฝนก็ตกครับช่วงนี้พายุเข้านะครับ
บ่ติดไฟเฮ็ดหยัง
เทียนเทียนเทียน
บ่มีก็ยังว่าบ่มี
นี่ครับ เขาจะเลี่ยงแล้วก็เผานะครับ สำหรับวันนี้ชมบรรยากาศนะครับในการจุดบั้งไฟนะครับบั้งไฟหางเทศนะครับ
พัชราภาเนี่ย เอานี่เอา
การหาใหม่นะครับมาเฮ็ดนี่
ว่านี่เอา
เป็นบรรยากาศในการเฮ็ดบั้งไฟนะครับของทีมงานเลาะเล่นกินนะครับพี่น้อง
ยังกว่า วัชราภา
นี่ครับ สนใจตะไลไม้ไผ่ PVC ทักเข้าไปในเพจครับผม นี่จัดให้ได้ตลอดนะครับ
ท่อสองท่อสามบ่มี
ใกล้จะออกพรรษาแล้วท่อ2ท่อ3ก็มีครับ
มีเดี๋ยวมีหัวท่อหา
มีแต่ท่อ
บ่แล้วมีดิ ท่อหากระเจียว
นี่ครับผม
คนนั้นแม่เว้ย
เอาจัดไปนะครับ FC ท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปในเพจนะครับ พี่น้องต้องเร่งนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ปิดจอบแล้วนะครับ เตรียมตัวออกพรรษานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับ ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับ การเฮ็ดบั้งไฟนะครับ โอเคครับผมพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
แตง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 แต่ละแหล่ง